รัฐสภาช่วยประชาชนวันนี้มีนายปริญญาวงษ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภาหารือถึงปัญหาไฟฟ้าส่องสว่างในเวลากลางคืนบนถนนพระรามสองตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ไปยังโรงพยาบาลมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครเกรงว่าประชาชนจะเกิดอุบัติเหตุในเวลากลางคืนขอให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างในเส้นทางดังกล่าวเป็นการด่วน
ไฟฟ้าส่องสว่างในบริเวณถนนที่มีการก่อสร้างเช่นเดียวกัน ตั้งแต่บริเวณ หน้า ตรงข้ามเซ็นทรัลมหาชัย พอโตวิลล่า เลยโฮมโปรไปถึงหน้าโรงพยาบาลมหาชัย ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างในเวลากลางคืน และในพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ก่อสร้าง หากเกิดเหตุอันตรายเกิดขึ้นนะครับ หลุมบ่อที่เกิดขึ้นมากมาย ก็ฝากเจ้าหน้าที่ดำเนินการนะครับ ฝากกรมทางหลวงติดตาม แล้วก็ให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการอย่างเร่งด่วนครับ
ด้านนายอนุสรณ์แก้ววิเชียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีพรรคประชาชนหารือถึงปัญหาพนังกันคลื่นจากแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดแนวของจังหวัดนนทบุรีระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรไม่สามารถกันน้ำได้เต็มประสิทธิภาพจึงขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองตรวจสอบแบบการก่อสร้างและวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างพนังดังกล่าวว่าเป็นไปตามโครงการหรือไม่
พนังกันคลื่นนะครับผมไม่แน่ใจว่าพนังนี้ได้สร้างมาเพื่อประโยชน์อะไรนะครับเพราะมันเป็นพนังที่สร้างมาภายหลังจากปีห้าสี่ที่เราน้ำท่วมใหญ่นะครับ พนังนี้มีระยะทางตลอด จังหวัดนนทบุรีระยะระยะทางทั้งหมดประมาณเกือบห้าสิบกิโลเมตรนะครับพนังนี้ไม่สามารถกั้นน้ำได้เลยจึงขอหารือท่านประธานผ่านไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองและกรมชลประทานเพื่อตรวจสอบแบบของพนังกั้นน้ำนี้ว่ามีวัตถุประสงค์อย่างไรในการก่อสร้างและจะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้จริงหรือไม่นะครับเนื่องจากหลังพนังกั้นน้ำเนี่ยไม่มีพื้นที่ทึบน้ำในการรับแรงเลยแตกต่างจากจังหวัดกรุงเทพมหานครและพนังนี้รั่วซึมตลอดนะครับที่ผ่านมาก็มีการถล่มลงมาแล้วในอำเภอบางกรวยและอำเภอปากเกร็ด
ปัญหาความทุกข์ร้อนของประชาชนถือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องร่วมกันช่วยเหลือรัฐสภาจึงขอเป็นสื่อกลางไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขเป็นการด่วน